วัดสระประทุม วัดสระประทุมสร้างในสมัยสุโขทัย ตั้งอยู่ในเขตอรัญญิก นอกกำแพงเมืองศรีสัชนาลัย ด้านทิศตะวันตก ใกล้กับทางเข้าเมืองด้านประตูรามนรงค์ ตัววัดหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีแผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และมีคูน้ำล้อมรอบ ด้านหน้าวัดเป็นวิหารโถงขนาด5ห้อง ย่อมุกด้านหน้า ภายในวิหารมีอาสนะสงฆ์อยู่ทางด้านซ้ายมือ มีมณฑปท้ายวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปประทับนั่ง ฐานมณฑปย่อมุมไม้8ตกแต่งด้วยชุดบัวลูกแก้วอกไก่ ประดับด้วยปูนปั้นลายกรอบลูกฟักที่ท้องไม้ หลังคาทรงจั่วก่อด้วยศิลาแลง ด้านหลังมณฑปเป็นเจดีย์ประธานที่มีลักษณะพิเศษคือ เจดีย์ทรงกลมศิลปะสุโขทัย ที่มีฐานเขียงหน้ากระดานชั้นล่างสุดเป็นทรงกระบอกรูปวงกลม ซึ่งไม่ปรากฏเจดีย์ที่มีฐานลักษณะนี้ในโบราณสถานอื่นที่สร้างในสมัยสุโขทัย เนื่องจากบริเวณมุกหน้าวิหารวัดสระประทุม มีทางเดินก่อขอบด้วยศิลาแลงที่เชื่อมต่อไปยังประตูด้านหลังของวัดพญาดำ จึงสันนิษฐานว่า โบราณสถานทั้งสองแห่งนี้อาจเป็นวัดเดียวกัน